โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่ นะจ๊ะแล้ววันนี้ครับผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและก็ต้องบอกทุกคนเลยนะผมวันนี้พี่จะมารีวิวตัวนะผม รีวิว level max นะผมแต่ก่อนอื่นมาดูนี่ก่อนครับผมทุกคนใครยังไม่ได้ดูครับผมเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะพี่จัดการอินโดมินัสเร็กนะผมนี่เลยนะฮะก็เป็นการเก็บการ์ดอินโดมินัสเล็กนะผมซึ่งถ้าวันไหนเนี่ยถ้าเกิดมันมาอีกรอบทุกคนก็ดูดูได้นะผมแล้วก็เอาไปลองปรับใช้กันดูเนาะเราได้การ์ดอินโดมินัสเล็กมาเลยนะเว้ยทำเป็นเล่นไปเออโอเคครับผมทุกคนวันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะได้พูดก่อนก็ดีอะ <laughs> ดีใจได้อินโดมินัสเล็กเว้ยได้แบบเป็นการ์ดมาเลยนะ วันนี้ครับผมพี่จะมารีวิวเจ้านี่ครับผม metriacanthosaurus นั่นเองครับผมว้าว level max แล้วนะผมดูรูปทรงมันดีเหมือนก็อดซิลล่าเลยนะเว้ยเหมือนก็อดซิลล่าเลยนะเว้ยเออ <laughs> โคตรเท่อะมีหนามข้างหลังมีหนามตรงหัวโอ้มันเท่จริงๆครับผมแต่สีไม่ค่อยจ้าบเท่าไหร่ครับผม แต่มันก็เท่นะถ้าลายเหมือนอ่าร่างสามอะเลเวลสามสิบอะเออมันมันมันจะสวยอยู่นะผมทุกคน โอเคน่ารักว่ะ น่ารักป่ะเออน่ารักไปในแบบ น่ารักของสีไงแต่ว่าตัวมันเท่นะผมโอเคครับผมมาเดี๋ยวไปกินอาหารกันเถอะลูก ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับคนที่รออาร์คมือถือนะคือเข้าเกมไม่ได้มาสามวันแล้วส่งเรื่องหาผู้พัฒนาก็เงียบนะผมไม่รู้อะไรเขานะไม่รู้ว่าเป็นข้อของพี่หรือเปล่านะครับผม โอเคจูราสสิกนี่ก็เข้าเข้าหลุดหลุดนะเมื่อวานก็เข้าไม่ได้ว่าจะมาทำคลิปเออจบเลยครับผมโอเคมาดูร่างแรกกันครับผมร่างแรกเนี่ยก็ในสีสันของมันเนี่ยไม่ค่อยจะเตะตาเท่าไหร่นะผมแต่รูปทรงมันก็ดูดุดูดุอยู่แล้วนะผมด้วยข้างหลังมันจะมีเงี้ยงเห็นไหมมันจะมีเหมือนหนามนะผมแล้วก็ตรงหัวมันจะมีอยู่แล้วนะผมซึ่งไม่แปลกเลยที่เลเวลสี่ครับผมเขาจะชูโรงตรงจุดนี้มานะผมให้มันหนามแหลมขึ้นเยอะขึ้นเนาะ เออก็เท่ดีอะผมมาดูร่างที่สองกันครับผม ร่างที่สองเนี่ยจะออกอ่ามีสีสันขึ้นมาเนาะจะเป็นสีน้ำตาล ออกเหลืองเหลืองหน่อยๆปะ อ่ะน้ำตาลนั่นแหละคือมันก็จะมีสีมากขึ้นกว่าร่างแรกค่อนข้างจะมากเลยนะผมแต่รูปทรงก็คือโดยปกติเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนมาดูร่างที่สามกันครับผมร่างที่สามเนี่ยจะเป็นสีส้มเลยสีส้มทองเลยนะผมก็สวยพี่ว่าสีเนี่ยสำหรับพี่นะสำหรับพี่คือชอบสีนี้ครับผมเออไม่ค่อยชอบสี level max เท่าไหร่แต่ว่าชอบลูกทรง level max นะผมด้วยความที่มันมีหนามเยอะไง <laughs> เออมันมีหนามเยอะมันดูเท่เหมือนก็อดซิลล่าเลยจริงๆครับผมแต่สีเนี่ยสีนี้มันออกแบบ โทนลาวาครับผม คือชอบชอบจริงๆสวยครับผม ว้าวเลยฮะก็โอเคครับผมถือว่าวันนี้ฮะก็ได้ level max แล้วนะครับผมทุกคนมาดูร่างที่สี่ฮะร่างที่สี่ไม่ต้องดูก็ดูตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> ร่างที่สี่นี่คือมันสวยจริงครับผมมีหนามข้างหลังนะผมแล้วก็อย่างที่บอกครับมันมีเงี้ยงขึ้นมาบนหัวแต่ด้วยสีสันนะผมที่ อ่าตรงหลังมันจะเปลี่ยนมีสีสันขึ้นมาหน่อยเนาะโอเคครับผมแล้วก็ level max นะผมเลือดของมันนะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก นะผมและก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะผมเก็บเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ต่อ ห้า ชั่วโมงนั่นเองครับผมโอเค แล้วก็มันมีไฮบริดด้วยนะเว้ย อ้อนี่ครับผมไฮบริดนะผม ว้าวเลยฮะซึ่งตอนเนี้ยพี่ได้ทั้งสองตัวพี่ได้ level max หมดแล้วนะผมก็คลิปนี้ขอคนละไลค์นะผมให้ได้ สองพัน ไลค์นะผมขอ สองพัน ไลค์เดี๋ยวพี่จะจัดม่วงวิบวับเลยนะผมนี่ <laughs> เออมันเป็นการ์ดม่วงวิบวับเลยนะเว้ยทำเป็นเล่นไปไฮบริดแบบม่วงวิบวับอาจจะเป็นตัวแรกก็ได้ครับผมตัวนี้นะผมขอ สองพัน ไลค์ครับผมเพื่อถ้าใครเล่นเองจะรู้เลยนะผมว่ามันลำบากกว่าจะได้มาจริงๆครับผมโอเคมา วันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปสนามกันครับผม วันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามีแพ็คอะไรนะผมแพ็คเงินเกี่ยวครับผมนี่ไง <laughs> เออเป็นแพ็คเงินเกี่ยวนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะจับเจ้านี่มาลงสนามกันครับผมดุแน่นอนครับผมไป เฮ้ย ไอตัวแรกโอ้โห เดี๋ยวเฮ้ย ก็รู้ว่าแพ็คเงินเขียวดูแต่นี่มันรอบแรกเพื่อนนี่มันรอบแรก และเองส่งโอ้โห regen สองร้อยแปดสิบห้าเลือด เจ็ดพันสี่ร้อย โอ้โห damage สองพัน กว่าไม่ให้บ่นได้ไงเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยอือ โหแล้วทุกคนดูดินี่มันรอบแรกนะเว้ยเพื่อน ทุกวันนี้ยิ่งเอาใหญ่ เอ ไอ เนี่ยมันยิ่งเอาใหญ่ขึ้นทุกวัน <laughs> คือถ้าแบบนี้มันอยู่รอบสามมันจะไม่แปลกใช่ไหมอันนี้มันรอบแรกเว้ย เออ ตัวแรกต้องยืนแทงให้มันได้ก่อน เก็บแต้มสักสี่น่าจะพอสู้ไหวครับผม ไม่ไหวก็ต้องไหววะไปครับผม อ๋อ ก็ เอ ไอ มันมาแนวแบบอย่างนี้เลยอ่ะมันมาแบบโอ้โหมาแบบ ล้ำเลยครับผม ได้ดิได้ดิ เออแต่เมื่อวานก็ไม่รู้เป็นไรครับผมเข้ามาเล่นก็ไม่ได้อะไรของเขาก็ไม่รู้ เออก็มีคนแนะนำว่าให้ปิดเสียงนะผมพวกเอฟเฟกต์พวกการเล่นอะไรเงี้ยก็ขอบพระคุณมากนะผมที่แนะนำกันมาแต่ ในส่วนเวลาอัดคลิปมัน <laughs> มันทำไม่ได้นะผมแต่ถ้าปิดเสียงเล่นอ่ะเออน่าจะได้อยู่ครับผม โอเค เราก็ต้องยังไงก็ต้องแทงไปก่อนแหละโอ้กันหนึ่งครับผม ชาร์จหนึ่ง เมื่อกี้ถ้ามันไปชาร์จสี่นี่พี่ตายไปแล้วนะเนี่ยเออว่ะลืมดูโอ้โห แล้วมันมีแต้มตั้งเยอะแต่มันเลือกตีหนึ่งครับผมทุกคน ขอบพระคุณนะ <laughs> เอ ไอ ต้องเป็นคนยังไงวะ โอ้โหอย่างนี้เก็บไม่ได้ด้วยถ้าพี่กันสามไปก็ไม่รอดนะผมโอ้โหมันกันสอง ว่าถ้ารู้มันกันสองก็เอาไปไปป้องกันแล้วจะได้ต่อเธอเอ้ยโอ้โหดีดีดีไม่ตีอย่างนี้เก็บเพลินๆครับผมเขาเรียกว่าเก็บเพลินๆนะ แต่ว่าในรอบแรกแบบนี้ มันมีแต้มมันเก็บอย่างเดียวเลยอะ โอ้โหการสอง โอ้ยไม่แตกครับผม อุตส่าห์เสี่ยงตีนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็ลดเลือดไปหน่อยเนาะโอ้โหมาแล้วครับผมปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเจ็บครับผม ดีแล้วต่อเลือดมันได้หน่อยก็ทุกคนคิดดูดิกว่าพี่จะจัดการตัวเนี้ยต้องใช้หนึ่งตัวนะแล้วเดี๋ยวเราต้องเสียแต้มอีกเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ไบโอนิกนะผม ไบโอนิกจะลงมาตบ เรามันยังเหลือไอ้ไมโครโฟอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไอตัวนี้ไปก่อนครับผมไปนอนไปนอน มาผมไบโอนิกมาละ ปึ๊บ อุ้ยอะไรวะตีหนึ่งเอ้ย อะไรของเองวะมีแต้มตั้งเยอะตีหนึ่ง โอ้โหมันเสียสมดุลหมดอย่างเงี้ยที่คิดมาเปลี่ยนไอ้นกมาเลยครับผมเดี๋ยวเอาเจ้าดอนนี้นะผมเจ้านกตัวนี้แหละ วิบวับระดับสองนะผม regen เฮ้ยไม่ใช่นี่มัน regen ระดับสามนะเอามาแทงครับผม อ๋อ โอเคครับผม อย่างน้อยก็ดีวะได้ทิ้งทวนโอ้โหเรียบร้อยไปครับผม อย่างน้อยก็ได้ทิ้งทวนมาให้เจ้านี่ครับผมยังไงก็ bye bye นะไบโอนิก ต้องให้แบบพลิกแพลงตลอดอ่ะจริงๆ เอ ไอ คือแบบเล่นแบบ ธรรมดากับมันไม่ได้เลยนะถ้าไม่คิดอะไรหน่อยนะหรือว่าแบบถ้าไม่ตุกติกกับมันหน่อยนะเรียบร้อยครับผม ไมโครโฟนลงมาก็ตบพี่ไม่ตายหรอกเข้าใจไหมไอ้หนู รอบนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่ <laughs> เอาไม่ตีซะด้วยโอ้โหอะไรของเขาครับเนี่ยนั่นก็ไปนอนซะไอ้หนู ไปนอนมาปุ๊บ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  เรียบร้อยครับผมโอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม ถือว่าก็ยังถือว่าได้อยู่นะผมโอ้โหหมุนๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วมั้งกูว่า ตาม step ครับผมถ้าอะไรที่มันหมุนนานๆแปลกๆนะใช่เลยครับผม เดี๋ยวจะตัดให้แล้วกันนะครับผมหมุนซะนานเลยเฮ้ย รอบนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมอย่างนี้เรารีวิวได้เลยนะเนี่ย อืม เพราะว่ามันมีกินพืชสองครับผมก็ดีเอออย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเอาเปลี่ยนที่แอโคออกดีกว่าวะ เอาอินโดครับผมไป ไม่ใช่อะไรนะผมคือเราจะรีวิวแล้วไงเราต้องชูโรงด้วยความมั่นใจครับผม เออเราเอาอินโดมินัสเล็กนะผมมาทิ้งทวนให้น้องๆเลยฮะ <laughs> แล้วก็น่าจะรอดมั้ง อ้าวผมจะเปลี่ยนตัวลงมาไหม เปลี่ยนครับผมโอ้เกลลี่มีมัดเลเวลเจ็ดร้อยกว่า <laughs> ดู damage ก็ดีห้าพันสี่โอ้ยไอ้ไม่ใช่เลือดห้าพันสี่ damage สองพัน อ้าว สองมาตีสองมา อะไรวะหลุดรัวๆเลยเฮ้ย แค่นี้ยังเด้งอีกก็ว่าทำไมอยู่เงียบๆไม่ตีแล้วดีโอ้โหยอมใจเลย ยอมเขาเลยครับผมเฮ้ยเนี่ยเมื่อวานน่ะเข้าไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลยทั้งวันเลยจะมาเก็บแพ็คเก็บอะไรแบบ โอ้โห ต้องให้บ่นอีกแกเนี่ยแล้วบ่นแล้วกูก็ลืมแล้วเนี่ยว่าเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวไอพี่อินโดนะผมจะลงมาตบแล้วก็ทิ้งทวนให้น้องๆนะผม เอาไปเลยไอ้หนู ขมับเขาให้ขมับเขาให้เออนี่ทิ้งทวนครับผม พี่อินโด หวังว่ามันจะไม่ตีตาม step นะปกติชอบเก็บกันเก็บชาร์จไม่ใช่เหรอ นี่ไงครับผมพอพี่ชาร์จมันตบเขาให้ครับผมเป็น <laughs> อันนี้ก็เรื่องตกกะปินะฮะเรื่องเรื่องตกกะปิครับผม เออ ไปนอนใต้นกน้อย ไปนอนใต้หนู วับ เบิบเขาให้เบิบเขาให้ฮ่าหมาแบกกี้เซราท็อป เอาไหม เอาละครับผมตบสาม เรียบร้อยอ๋อ ไม่เป็นไรลูกพ่อนี่วันนี้ตัวที่เราจะรีวิว มันอยู่นี่เลยครับผมนี่ metriacanthosaurus ครับผม เนื้อน่าจะเยอะนะแพ็กกีเซราท็อป <laughs> อ่าเนื้อเองค่อนข้างบ่งบอกว่าจะเยอะวันนี้จะกินให้หนำใจเลยครับผมโอ้ยมันสวยจริงๆฮะขนาดไปยืนในสนามยังเท่เลยอ่ะมันก็อดซิลล่าจริงๆนะเว้ย ด้วยมีหนามข้างหลังด้วยมั้ง ว้า ง่ำบับบับ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้ฮู้ easy ฮะ นี่ปากดีเดอะซีรีส์เข้าให้ เฮ้ย อะไรของเขาวะเฮ้ยมันเด้งแบบ โอ้มันเด้งทุกรอบเลยเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะเมื่อวานก็เข้าเกมไม่ได้วันนี้ก็เด้งโอ้โหต้องรีบตีครับผมก่อนที่จะไม่ได้รับเงินเขียวนะ ถ้าเกิด เริ่มไปแมทไปปุ๊บแล้วโอ้ยแต่ ครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัวเลยว่า เรายังไม่มีนกด้วยนะผมยังไงก็เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ให้ด้วยนะผมจะได้มาทำไอ้ม่วงตัวนั้นนะ <laughs> จะได้มาไฮบริดมันสักทีนะครับผม เออเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม น่าจะไหวไหมอินโดแรปเตอร์ ไหวดิมาพี่อินโดทั้งทีครับผม ไม่ใช่อะไรที่พี่เหลือตัวไว้นะผมเพราะว่าจะเอาไว้ตีแพ็ก เจ ดับเบิลยู พรุ่งนี้มันรีไม่ทันหรอกเชื่อดิมันรีอินโดไม่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตัวต้องพอไหวอ่ะ เฮ้ยช่วงนี้เกมที่พี่แบบทำทำไมมันเข้าไม่ได้เลยวะ อย่างอาร์คมือถือก็เข้าไม่ได้สามวันแล้วจูราสสิกนี่ก็มาลำมาล่อจะรอดหรือไม่รอดวันนี้แหละ <laughs> เออแต่ละเกมหนักๆทั้งนั้น เอาละครับผมไม่ตีแบบนี้ด้วยนิยามคำว่าเก็บรู้จักไหม นิยามคำว่าเก็บรู้จักไหมพี่มีอินโดสองตัวพี่ทิ้งทวนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไอ้หนู เอาละครับผมตีห้าโอ้โหไม่เป็นไรลูกพ่อนกเอี้ยงเดี๋ยวนี้เลยพี่อินโดจัดให้ เอาเนื้อไปแบ่งเบาๆนะลูก ถึงมันจะมีเครื่องบกเครื่องน้ำสองตัวพี่ก็ไม่ได้กลัวครับผมนี่ <laughs> ก็ถ้ามีถึงถึงมือพี่อินโดแล้วก็ไม่น่าจะไม่น่าจะ ขมับเขาให้ครับผม ไอตัวนี้มันดูเหมือนตัวใหม่ไหม โอ้แล้วก็ไม่ตีเลยอะไรวะ เหมือนตัวใหม่นะผมไอตัวนี้เหมือนไม่เคยเห็นว่ะ ไป นี่ หกมา เอาละครับ มีร้อยก็เรียบโอ้โหไม่เป็นไรครับผมนี่พี่อินโดมีนัทแรปเตอร์ล่างสองมีอินดามินัททุย พี่อินโดแรปเตอร์ไม่ใช่มีนัทเออ เอาละครับผมตัวนี้ไปนอนก่อนแล้วก็ตัวนั้นลงมาก็ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกไอ้หนู หมาครับผมไอ้ปากแบ้ไอ้ปากแบ้ ไอ้ปากแบ้รีบเลยรีบเลยจะได้รีบจบ ไม่รู้ว่ามันจะหลุดกลางคันอีกหรือเปล่า <laughs> เสียวแบบหลุดแล้วแบบแบบค้างเลยอะไรเงี้ยเข้าไม่ได้เลยนี่จบเลยนะเคยนะเคยอัดคลิปอยู่แล้วหลุดแล้วก็เข้าไม่ได้เลยครับผม คลิปเสียเลยฮะ เออ วุบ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 แง่มปั๊บปั๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สามครับผมวู้ฮู้ ได้ครับผม easy ฮะวันนี้ <laughs> อะไรของมันวะมันจะหลุดทุกรอบเลยเหรอวะก็โอเคครับผมทุกคนรีบปิดคลิปก่อนนะผมก่อนที่จะปิดไม่ได้นะผมก็ด้วยเจ้า Metriacantho นะผมวันนี้ก็ level max กันไปนะผมมันมีความเท่มากเลยนะด้วยรูปทรงข้างหลังมันนะผมเป็นหนามที่แบบเป็นเงี้ยงออกมาที่โอ้โหมันเท่มากจริงๆครับผมแต่ด้วยสีเนี่ยไม่ค่อยจะแจ่มว้าอะไรนะแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้สีนี้อาจจะสวยสำหรับบางคนก็ได้นะผมทุกคนก็โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ต้องจบไปแล้วมารอติดตามเจ้าตัวนี้ในรอบหน้าคือฟิลไฮบริดครับผมก็โอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวหลุดอีก <laughs>